สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเหมือนกันนะครับ วันนี้แอนก็จะมาเล่น หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ ในเกม ROV นะครับ ซึ่งแองก็เลือกแวนเหมือนเดิมนะครับ จะเอา skin อะไรเนี่ย งั้นสองอันนี้เพื่อนเพื่อนอยากให้แองก็เล่นอะไร มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้ skin นี้นะครับ โอ้ฮายาเตะ โอเค ไป อันนี้คือไม่ค่อยได้เล่นนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ความเร็วโจมตีกัน โอเค ทำไมวิ่งช้าจังอะสตันไปกัน โอ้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 คิดเหมือนกันเลย คิดเหมือนกันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืม อาจารย์อาจารย์อึ๊บอืม อืมอืมอืมติดไว้ก่อน ติด ติดไว้ ปีหน้าค่อยเจอกัน เอ้ย ให้ไปก่อนหนึ่งนัด อืม โอเค ฟาร์ม creep นั่นแหละ ง่ายสุด อืม เอาเหรอ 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 อืม โอเค ฆ่า creep นะครับ ดีที่สุดละ โอเคหิวก่อน เอาเหรอ เอาเหรอ ความเร็วโจมตีความเสียหายคิดจะเข้าแล้วกัน ปั๊บ อืม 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 เจ็บนะ ยังไง เอ้ย ไม่ได้ เกือบกดสตันใส่คีบแล้ว อืม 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 เออ เออ โอเค ช่วงที่ผมไม่ได้พูดคือผมใช้สมาธินะครับ อืม อืม โอเค ฆ่าคีปไปก่อน ฆ่าคีปแต่ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันนาน อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ไม่เอา ไม่ไม่เอาไอตัวนั้นไม่ใช่ตัวนี้ อืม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 เอาเหรอเอาเหรอ มันไม่รู้หรอก อืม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 อุ้ยใครโทรมา เอิม โอเค หิวเลือด อืม อืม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 อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเจ็บเจ็บเอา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  มีกระแสไฟฟ้านะ ค่าคีบตัวนู้นลามไปถึงตัวนี้ อืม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  อืมอืมอืม เจ็บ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  เออ first blood เข้าไปเลยเพื่อน โอเคโอเค ตัวยังยัง โอ้โอเคโอเคโอ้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 ไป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  อย่าพึ่ง อันนออันนอโอ้โหชนะแล้วโอ้โห victory นะครับครั้งแรกเฮ้ย อุ้ย victory ได้ไงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อุ้ยดีใจ โอเคนะครับผมฆ่าไป หนึ่งนะครับตายศูนย์ช่วยศูนย์นะครับ แล้ว มาตบไก่นะครับได้ฆ่าไป ศูนย์นะครับตายหนึ่งเพราะผมฆ่าเองครับ ช่วยศูนย์นะครับ ผมได้ เหรียญไป ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับแล้วมาตบไก่ได้ไป สี่พัน แปดสิบสอง นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่น skin อะไรตัวละครอะไรก็มาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย